มาจากพี่น้อง ชาว YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อมาซดข้าวเปียกน้ำยายติ๋วจ้าหรือก๋วยจั๊บญวนเส้นโบราณนะคะ แซ่บจ้ะแซ่บ สดฮ้อนๆ ยายติ๋วต้มใหม่ๆเลยจ้ะ กินพิซซ่าบอุ่นท้องจ้ะ แล้วเลยสดน้ำน้ำฮ้อนๆนี่โอ้มีแห้ง มาจ้ะมาแซ่บๆจ้ะ กินแล้วก็เฮ็ดงานต่อเนาะค่ะเนาะ สับดูกหมู มาเนี่ย สับดูกหมูแล้วก็นวดแป้งต่อจ้ะ ก็จะหมุนเวียนหมุนเวียนอยู่สิแหละจ้ะ
จะไปครัว แม่เอาของแม่ขึ้นไปรถเด้ สามเครื่อง แล้วเราบอก ที่คนไป
มึง สัตว์โลกผู้น่ารักนั่ง <coughs> กินอยู่ <coughs> มาจับ <coughs> สมัครเลย กินแล้วแนมไปเห็นสัตว์โลกผู้น่ารักประสันมาเกาะแขนอยู่ ขนาดแขน ข้างแขนข้างเป็นรอยเนาะแต่ว่ายายติ๋วก็จับข้างนี้อยากใส่งานมัน ใส่งานให้ มันได้ใส่พลังงานนำ <laughs> บ่ว่าให้เป็นรอยแล้วก็จะจะอยู่ซื่อๆ แต่ว่าลางเทื่อก็ซ้อนก็ <coughs> ตกปากแน่ก็ขอโทษขออภัยจ้ะ เนี่ยท่านใส่พริกผัดนะยายติ๋วจะไอจังซี่ล่ะ ท่านใส่พริกเละนี่จะบ่ไอบ่จามจ้ะ แซ่บ บ้านยายติ๋วเสร็จแล้วนะคะ ยายติ๋วไอ้ลงคลิปให้ดูแล้วค่ะ เหลือแต่ตกแต่งนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆจ้ะ เข้าอยู่แล้วน้องน้องอุนอนแล้วเมื่อคืนนี้ คืนแรก นอนหลับฝันดีเลยเขาบอก
ก็ แกะ
จ้ะ
แกะออกจากอันนี้เลย
อร่อยมากเลยค่ะ
เลือดเปื้อนบ่มี
มันห่อนจ้ะ
แกะออกทั้งพวงเลย
ซื้อข้าวเจ้าจากสิบบาทแน่
เอาออกดอกนึงก่อนก็ได้
ตักข้าวคายย่ายเลยลูก
เปิดเปิดเอาพวงมันออก
ซื้อขนมอันละห้าบาทนั่น น้ำแดง
เอายังจ้า ข้าวเหนียวสิบบาทกับอะไรคะ
ขนมอีกสามสิบบาท
ข้าวสิบบาทขนมสามสิบบาท มาย่ายสดข้าวเปียก
เออสิเมื่อกินกับป่นปลาเชื่อมน้อย
แม่นบ่โอ้คือบ่เป็นตาแซ่บคืออยากปิ้งท่าเกลือคือเจ้าปิ้งขายตะกี้ยาย
เออ เออมันมันมันบ่มี
ปลาเดี๋ยวนี้เราบ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
มีแต่ปลาแห้ง
เออ
ที่ปลาแห้งเขา
แถวบ้านเฮาเราบ่มีคนปิ้งปลาสดขายปลาเอือบขายมียายแก้วกับเจ้าเนาะตะกี้
บ่ เออ อีอีนั่นมันยังว่าย้ายเปียกปลาขายอีเถอะเอ้าเขาเขาสิบ่กินแล้วเขาเบิ่งเฮาแน่ เขาเราแล้วเขาสิซื้อแซ่บคือเก่ามันว่า
แซ่บคือเก่ายาย
อัน แซ่บมันหนังเฮ็ดบ่ได้มันเสียมันเมื่อยแล้ว
เออ
แล้ววันนี้ผู้ใดขายกับเขาวแทนยาย
อันบ่มีไผขายแต่เขาตัว
เอาอันไหนเนี่ยจ้า
เอาอันขนมมันละ
เอาปนๆกันโลด
เอาฮานามิบอก
อันใดก็ได้อันละห้าบาทนั่นละเป็น
ด้วยเพื่อนอันละห้าบาทเนาะ
เออ
สามสิบบาท
เอาสามสิบเนาะ
เออเป็นสี่สิบกับเขา
เอาที่บ่เผ็ดเนาะ
เออ แนวใดแซ่บ
ป๊อปคอร์นกินบ่ยายป๊อปคอร์น
เอออันใดแซ่บก็กินละ
เราย่ายเราซื้อไปไว้ใส่บาตร
สามสิบ
แล้วเธอก็ใส่บาตรแล้วเธอก็กินแล้วเธอก็หันไปสินะ
อ่า
นี่ก็สิเมื่อกินกับคนหัน แล้วเธอก็ย่างไปพุ่นละบ้านเนี้ยสุริพรมากก็ไปซื้อเขา ตาข้างเนี่ยละนี่ ตาขนมไว้นะ
สาม สี่ หกแปด สิบ เมื่อเช้ามาซื้อนับแต่เงินเหรียญให้ อยู่เรื่องเงินเหรียญบาท
แรกเราก็ใส่ถุงไว้ บ่ซั้นก็เจ้าของก็นับใส่ถุงไว้
ยอดเล็บไอ้หนีก็เลยบ่มีเล็บไปตัดเล็บสั้น
ว่าสิ ว่าสิถ่ายคลิปบ่ได้ใส่เอี่ยมว่าซั่น <laughs> ก็สิได้ใส่เอี่ยมคือเก่า เอี่ยมยายติ๋วนวดแป้งมันเปื้อนเนาะอืม อ่ะคล้องคอไว้ก็ได้ตัวบ่ซั่นเราใส่เงินมันก็สินั่นเนาะ เก่าปานใดยายติ๋วก็ใส่เดะแฮ่งแฮ่งเก่าแฮ่งใช้ดีจ้ะเอี่ยมนี่แต่ว่ากับอันนั้นบ่ขาด
อืม
เออ อืม อืม อ่ะคล้องคอไว้ก็ได้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม อืม เอา
มาเข้า
สอด
เจ้าหน่วยหลังหลังละเป็นไงคะ อันนี้ดอกที่สอง อันนี้ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ดอกที่สอง ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้หนึ่ง
แซ่บๆจ้ะแซ่บๆ
หนึ่ง
ตำส้มก็มักกินอยู่ โดนๆก็ค่อยเฮ็ดคลิปเทื่อหนึ่งแต่ว่าก็กินเกือบซุมื้อพู้นล่ะตำส้มแต่ว่าคนก็ลงหลายแล้วเนาะอันก๋วยจั๊บนี่ก็ ส่วนมากก็น้อยคนลงเนาะค่ะเนาะแม่ติ๋วก็เลยเน้นว่า เป็นก๋วยจั๊บค่ะ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดขายนำทำกับมือเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ามันคนแห้งมากเลยครับ
อืม
บ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดอืมเฮาก็ได้
เฮ้ยร้อนดีดี น้องข่อยนี่
สองเดือน
ร้อนดีขนาดเนาะ
แซ่บๆจ้ะ มาเด้อ
เอา
ยายติ๋วก็สิขอซด
ซุปใส่คือเก่าบัดนี้
ขนาด <coughs>
ใส่พ่วง
จะสิบนาทีนี่ก็ยัง ยังบ่เบิดอยู่มันร้อนจ้ะ มันจะ <coughs> จะบ่คือก๋วยจั๊บน้ำใส อันนี้น้ำข้นเรากวนแป้งใส่น้ำเนาะ
ดอกเดียว
อืม ความร้อนมันจะอยู่โดนจ้ะ
สลับก็ได้ตัวเอาเอาดอกหนึ่งมาใส่ดอกหนึ่งดอกสองมาใส่ พอเออเขียนหมายเลขไว้อยู่เพื่ออันอันของของคนใดหายทั้งพวงสินะแต่มันได้มีดอกสำรอง อย่างละอันนั้นเออ อย่างละอันเขียนสลับกัน
ออกกับพ่ออันตัวเขียนใส่
เขียนเลขหนึ่งกับเลขสอง
บ่
จบ บ่ได้เขียนยากปานนั้น หนึ่งสองแล้วก็แล้ว แยกสีอยู่
แซ่บๆจ้ะแซ่บๆ
เอาหมายเลขหนึ่งสีแดง
เส้น เด้งๆนิ่มๆยายติ๋วตั้งอันบ่เฮ็ดเส้นยาวเด้อจ้ะอันยายติ๋วต้ม แต่ว่าไผมาซื้อก็จะเส้นยาวจ้ะ
เอาคือบ่ตั้ง
ยายติ๋วเอาเอาเอาเส้นยาวๆมันใส่ถุงสั่งกิโลกิโลถุงละกิโลไว้ต้มเนาะ เพราะว่าเป็นหยังคือเฮ็ดถุงละกิโลคือบ่ใส่เทื่อเดียวโลด
สายมันบ่ล่าง
ความเย็นมันบ่ถึงกันจ้ะถ้าเราเฮ็ดถุงละโลละโลความเย็นมันก็เสมอกัน
บ่แรงเนาะ
ยายติ๋วเอาเศษมันจ้ะเศษเศษปลาย
จากบ้านเด้อเด้อบอกกันเด้อ
ปลายฟันเฟืองมันน่ะ มาต้ม
เอาสเปรย์น้ำหอม ขวดที่ไปตั้งที่ต้องตั้งเตือนเนี่ยขวดที่
ยายติ๋วกินคำนี้ก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอกินสิบนาทีจ้ะ ตามกติกา
มาอ้วน
<laughs> ของ YouTube จ้ะ บ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ